สวัสดีค่ะ Dalik chanel เลี้ยงไก่ก็ต้องรู้เรื่องไก่ใช่ไหมคะก็ไก่บ้านไหนที่มียุงชุกชุมแล้วเราไม่ได้จุดยากันยุงหรือว่าไม่ได้คลุมมุ้งนะคะก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะมันจะเป็นตุ่มมีตุ่มขึ้นโดนกัดที่หน้านะคะเสร็จแล้วเราก็ไปหายาเบตาดีนมานะคะ1เบตาดีนยาทันใจยาทันใจเป็นซองนะคะแล้วก็ยาสีม่วงเนี่ยค่ะถ้า3อย่างนะคะถ้ามี3อย่างแล้วเราก็มาเทใส่เลยเทใส่ผสมกันนะคะอันนี้เทยาสีม่วงไปนิดนึงแล้วก็เบตาดีนนะคะเบตาดีนหรือทิงเจอร์นะคะ Dalik chanel ใช้ทิงเจอร์บางครั้งไม่มีเบตาดีนก็ใช้ทิงเจอร์นะคะอ่ะแล้วก็ยาทันใจยาทันใจนะคะเอาใส่ลงไป นิดนึงแล้วเสร็จแล้วก็ใช้ cotton bud นะคะใช้ cotton bud กวนกวนกวนให้เข้ากันกวนกวนกวนใช้ cotton bud เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเอาหน้าไก่มาทาที่หน้ามาแต้มแต้มนะคะ อันนี้ที่ ถ้าตาตุ่มตุ่มขึ้นอย่างนี้คือยุงกัดนะคะเนี่ยยุงกัด แล้วตอนนี้ต้องหาเอายาทันใจนะคะกับ ยาสีม่วงผสมกันนะคะแล้วก็เอา cotton bud ป้ายตรงตุ่มนะคะเพื่อให้ตุ่มหายแล้วมันจะล่อนออก ถ้าเราไม่ป้ายเดี๋ยวเขาจะเกิดอักเสบแล้วตาก็จะมองไม่เห็นนะคะ ถ้าไก่สวยๆนะคะหัวจะปุยๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วตอนนี้ยุงก็จะเข้าไม่ได้ เขาก็จะมี ขนป้องกันยุงนะคะเนี่ยไก่นิ่มขนนิ่มนะคะขนไหมนะคะนี่ดูสิดูทีวีดูทีวี สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนสวัสดีค่ะ เนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาดูนะคะก็คือมันจะเป็นไตตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงตาเห็นไหมคะเนี่ยตรงตานี่คือโดนยุงกัดนะคะแล้วเนี่ยโดนยุงกัดหมดเลยเหนียงก็โดนเนี่ย เสร็จแล้วมันจะเป็นตุ่มเป็นไตเป็นฝีดาษนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วให้ผสมยาอย่างที่บอกเลยนะคะหรือว่าแม่ที่ฟักไข่อยู่บางทีก็ไปนั่งฟักไข่แล้วยุงก็กัดนะคะ ยุงก็กัดที่หน้าเพราะว่าเราไม่ได้จุดกัดยุงกันจุดยากันยุงนะคะแต้มตรงนี้เลยแต้มไปเลยนะคะตรงที่เป็นตุ่มๆฝีดาษเสร็จแล้วเดี๋ยวพอแต้มสัก 2-3 วันแล้วตุ่มนี้ก็จะแห้งนะคะเสร็จแล้วเราก็แกะออกนะคะ แต้มไปเลย แต้มทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราแกะออกก็จะหายถ้าไก่ถ้าไม่ได้วัคซีนเวลาเป็นอย่างนี้ถ้าเด็กๆก็จะทำให้ติดกันหมดเลยนะคะต้องแยกนะคะ นี่ดูสีทองนะคะสีทองก็ยังโดนกัดโดนยุงกัดเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเป็นตุ่มเป็นฝีดาษรู้ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนสวัสดีครับสีทองสีทองสวัสดีครับมา เดี๋ยวทาก่อนนะ นี่ วิธีจับไก่ทาก็อย่างนี้เลยนี่ทาเลย ทาไปที่ตรงตุ่มนะคะ แล้วมันจะไม่ลามจนติดเชื้อ ถ้าเราไม่ทามันจะลามติดเชื้อจนตาบอดนะคะ อ้าวเรียบร้อยสวัสดีครับ bye bye เพื่อนๆก่อน ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมสีทอง bye bye